สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ประดิษฐ์อะไรกันไปนะคะ พัดใช่ไหมคะ พัดก็จะมีประโยชน์ในการช่วยบรรเทาความร้อนคลายความร้อนให้กับเรานั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งงานประดิษฐ์นะคะ มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ประดิษฐ์ของใช้บ้างแหละ ประดิษฐ์ของเล่นส่วนตัวบ้างแหละ อันนี้อ่ะของเล่นบ้างแหละนะคะ ของใช้ส่วนตัวบ้างแหละ หรือว่าของที่ใช้ประดับตกแต่งต่างๆมากมายนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเหมือนกันนะคะ ก็เป็นการประดิษฐ์เจ้านี่เลยนะคะ ไอ้นี้คุณครูขอให้ชื่อเขาว่าเป็นน้องอาทิตย์ได้ไหม หรือมีลักษณะคล้ายอะไรคะ คล้ายอะไรเอ่ย คล้ายคล้ายกับดอกทานตะวันนั่นเองนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษ เอ้ย แก้วกระดาษนะคะ แก้วกระดาษนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ในการรับประทานอาหาร น้ำ น้ำดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราเกิดมีใช้แก้วกระดาษแล้วเราจะทิ้งเฉยๆก็เสียประโยชน์เปล่าๆนะคะ เรามาทำดอกไม้ประดับตกแต่งกันดีกว่านะคะ แก้วกระดาษนะคะ อันนี้ก็ทำจากแก้วกระดาษนะคะ มาม่ากล่องนี้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆแก้วกระดาษเหมือนกันนะคะอ่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแก้วกระดาษเนาะ กรรไกร คัตเตอร์นะคะ อ่ะ หรือว่าเป็นปากกา ดินสอ ก็ได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆมีสีก็ได้ สีเมจิก สีอะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้เขียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้แก้วกระดาษมาแล้วนะคะ แก้วกระดาษอาจจะมาจากถ้วยมาม่า หรือว่าถ้วยกาแฟก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกเนาะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะหาที่ตั้งนะคะ มาเทียบกับฐานเนาะ เทียบกับฐาน อ่ะ เทียบ เทียบกับฐานตัวนี้นะคะ คุณครูก็ขอใช้เป็นครีมก็แล้วกันนะคะ อันนี้กระปุกครีมนะคะ พอมาเทียบกับฐาน อ๋อ มันก็จะได้ในส่วนของใบนั่นเองนะคะ แล้วลำต้นของเขาได้จากที่ไหนนะคะ เด็กจะเห็นนะคะว่ามันจะมี รอยต่อนะคะ รอยต่อของแก้วนะคะ เขาจะมีเส้นอยู่นะคะ อันนี้ก็วาดไปเลยนะคะ มันจะมีอยู่สองเส้นนะคะ เหมือนเป็นรอยพับนั่นเองนะคะ ที่จากด้านใน เห็นไหมคะ จากด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอมาด้านนอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้เราก็ขีดเส้นเลยค่ะ มันจะมีร่องของมันอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเราพับลงแบบนี้เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นเหมือนแก้วมันทับกันอยู่นะคะ มันเป็นรอยต่อนั่นเองนะคะ เราก็ขีดเส้นเลย จริงๆถ้าคุณครูก็ไม่แนะนำให้เด็กๆใช้เป็น ใช้เป็นปากกานะคะ ให้ใช้ดินสอนะคะ มันจะดูสวยกว่านะคะ เวลา เวลามันจะขีดมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ หรือไม่ใช้เลยก็ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้สวยๆ ใช้ ใช้เป็นดินสอขีดแทนก็ได้นะคะ หรือว่าเราไม่ขีดเลยก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ มาเทียบกันกับฐานนะคะ โดยเอาปากแก้วตั้งขึ้นเนาะ แล้วก็นะคะ ใช้นะคะ ปากกาคุณครูทาบกับฐานตัวนี้นะคะ เพื่อให้ได้เป็น เพื่อให้เป็นในส่วนของดอกนะคะ ดอกนั่นเองนะคะ อ่ะ นะคะ คุณครูก็จะจับส่วนนี้ไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วใช้นะคะ แก้วกระดาษนะคะ หมุนไปรอบๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รอยตรงนี้แล้วเนาะ เห็นไหมรอบเลยนะคะ อันนี้เราขั้นตอนง่ายๆเนาะ แล้วก็นะคะ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูแนะนำให้เด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ดูแลเด็กๆด้วยนะคะ หรือเด็กๆให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์นะคะเป็นของใช้แต่เป็นของใช้ที่มีคมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะกรีดให้ตรงกับรอยเลยนะคะเดี๋ยวแล้วยังกรีดไม่หมดนะคะ เราก็จะเหลือตรงท่อนที่มันจะใช้เป็นก้านของ ของ ของดอกไม้นะคะ จะเป็นก้านของดอกไม้ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ตัดให้มันเหลือฐานเป็นก้านนั่นเอง อย่าตัดจนเลยนะคะ ถ้าเลยแล้วมันจะขาดนะคะ อ่า นะคะ ตัดทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ อ่า นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้คุณครูก็ไม่ได้ตัดถึงจนสุดนะคะ ให้ตัดถึงพอดีเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะพับลงให้มันกึ่งกลางฝั่งเดียวนะคะ อ่ะ พับลงให้มันกึ่งกลางแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการตัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะคะ จะแนะนำวิธีเด็กๆนะคะ คือคุณครูจะตัดตัดยังไงนะคะ คุณครูจะใช้ตรงเหลี่ยมมุมนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ตัดมาถึงเหลี่ยมมุมนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆไม่ต้องขีดตามคุณครูนะคะ เด็กๆสามารถใช้กรรไกรวัดได้เลยนะคะ คือนะคะ วิธีการอย่างนี้นะคะ ให้เอากรรไกรใส่ที่มุมตรงนี้นะคะ ไปปากกรรไกรใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัดให้มันไปลงมุมตรงนี้พอดีนะคะ มุมตรง ตรงก้านของดอกไม้เราพอดีนะคะ อาจตัดลองดูนะคะ ถ้าเด็กๆใช้เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆเกิดวาดแล้วมันไม่สวยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ก็จะไม่สวยนะคะ อีกทางอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เอาใส่มุม แล้วก็ตัดลงไปให้เฉียงลงไปแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นานนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็ตัดออกได้เลย อ่า ต้องไม่ออก โอเค น่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนาะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของกลีบดอกไม้นะคะ เราจะตัดไปเลยค่ะ ตัดให้ไป รอบๆหมุนไปเลยนะคะ แบบนี้ กะระยะเอานะคะ เอาความสวยงามนะคะ อ่า ตัดหมุนไปจนรอบเป็นดอกไม้เลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะบานดอกไม้ขึ้นมา นั่นเองนะคะ อ่า บานขึ้นมา โอเคนะคะ ลองบานกับพื้นดูนะคะ เราก็จะได้ลักษณะดอกไม้แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็จะประดับตกแต่งดอกไม้ของเรานะคะ โดยใช้สีนั่นเองนะคะ ในการประดับตกแต่งเลยก็ได้ แค่นี้เราก็จะได้ดอกไม้ดอกทานตะวันของเราแล้วนะคะ อ่ะ นะคะ อันนี้ก็สามารถนำไปประดับตกแต่งได้ เด็กๆคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่ม หรือถ้าเด็กๆไม่เข้าใจขั้นตอนไหนสามารถกดหยุดคลิปวิดีโอ หรือรีวิดีโอ กอวิดีโอนั่นเองนะคะ กลับไปดูได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ